สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 24 นะครับข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ได้กล่าวถึงเรื่องของความรู้สึกมั่นคงกับสิ่งที่มองเห็นนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าฝ่ายพระเยซูทรงออกจากบริเวณพระวิหารแล้วขณะเสด็จไปพวกสาวกของพระองค์มาชี้ตึกทั้งหลายในบริเวณพระวิหารให้พระองค์ทอดพระเนตรพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าสิ่งสารพัดเหล่านี้พวกท่านเห็นแล้วไม่ใช่หรือเราบอกความจริงแก่ท่านว่าศิลาที่ซ้อนทับกันอยู่ที่นี่ก็จะไม่ถูกทำลายลงก็ไม่มีเมื่อพระเยซูทรงประทับบนภูเขามะกอกเทศสาวกมาเฝ้าพระองค์ส่วนตัวทูลว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อไรสิ่งไรจะเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและยุคเก่าจะสิ้นสุดลงพี่น้องที่รักครับสาวกกับพระเยซูคริสต์เจ้าอาจจะเข้าใจคนละความหมายกันพวกสาวกเข้าใจว่าพระองค์จะเสด็จขึ้นมาครอบครองอิสราเอลและอะไรจะเป็นหมายสำคัญที่เกิดขึ้นและยุคเก่าคือยุคโรมันจะต้องหายไปพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะเสด็จขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันตอนที่เขาออกมาถ้าเราอ่านจากพระคัมภีร์เปรียบเทียบมาระโกบท13ข้อที่1นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเยซูเสด็จออกจากพระวิหารในมาระโกบทที่13ข้อ1บอกว่าสาวกคนหนึ่งทูลว่า ศิลาและตึกเหล่านี้ใหญ่จริงเขารู้สึกว่าตื่นเต้นกับมันส่วนพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสนะฮะในตอนนี้เมื่อสาวกชี้ให้เห็นตึกทั้งหลาย หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งของในโลกนี้นะครับหลายคนก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนสาวกแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับจริงๆพระวิหารหลังนี้เป็นพระวิหารที่ถูกสร้างโดยเฮโรดนะครับเฮโรดเป็นชาวอีดูเมียต้องการเอาใจชาวยิวก็เลยสร้างพระวิหารขึ้นมาและสร้างตั้งแต่ 20 ปีก่อนคริสต์ศักราชเพื่อเอาใจชาวยิวนะครับและก็ถูกทำให้ลานพระวิหารมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆและมันดูใหญ่มากครับเพราะว่าตึกของพระวิหารนั้นสูงประมาณตึก15ชั้นนะฮะซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วครับและสมัยก่อนมันก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะว่าตึกขนาดตึก15ชั้นนั้นคงจะหายากมากแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับที่ถึงแม้แต่ความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนว่าอะไรประการที่1ครับอย่าวางใจในสิ่งที่เรามองเห็นพระคัมภีร์บอกว่าสาวกรู้สึกว่ามั่นคงเหลือเกินตึกนี้มันมั่นคงเหลือเกินแต่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสว่าศิลาที่ซ้อนทับกันอยู่ที่นี่จะไม่ถูกทำลายลงก็ไม่มีหมายความว่าศิลาเหล่านี้จะต้องถูกรื้อทิ้งไป ดังนั้นเองต่อให้เรามีความรู้สึกว่าภูมิใจอะไรก็ตามในโลกนี้ เรารู้สึกว่ามันมั่นคงเหลือเกินชื่อเสียงของเราเกียรติยศของเราคริสตจักรของเราแต่ขอหนุนน้ำใจนะครับว่าทุกอย่างจะต้องถูกรื้อทิ้งเมื่อเราจากโลกนี้ไปดังนั้นเองอย่าไปวางใจในสิ่งที่มองเห็นเพราะว่าสิ่งที่ตามองเห็นนั้นก็ไม่ยั่งยืนครับประการที่2ต้องตระหนักถึงความอนิจจังโดยปัญญาพวกสาวกน่ารักมากนะครับในจุดนี้ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องของ ยุคเก่ายุคใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของ พระองค์จะเสด็จกลับมาพวกสาวกก็มาถามพระองค์บอกว่าพระองค์เจ้าข้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อไหร่จะถึงเหตุการณ์นี้พวกเขาเองนั้นก็ตระหนักถึงว่าเอาละเดี๋ยว ยุคเหล่านี้จะหมดไปแต่จริงๆยุคของพระเยซูกับยุคสาวกไม่เหมือนกันพระองค์กำลังตรัสว่าวิหารจะต้องถูกทำลายและพวกสาวก4คนนะครับถ้าเราอ่านเปรียบเทียบมาระโกบท13มีเปโตรยากอบยอห์นและอันดรูก็มาขอพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้แม้เราจะเข้าใจเรื่องของพระเจ้าเพียงเล็กน้อยแต่การที่เราอธิษฐานขอพระองค์เจ้าและขอประทานความเข้าใจให้กับเราเป็นสิ่งสำคัญมากแน่นอนครับเราอาจจะเคยวางใจในสิ่งที่เป็นของของโลกนี้แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเราต้องตระหนักครับว่าสิ่งของในโลกนี้มันอนิจจังเหลือเกินและเราต้องขอปัญญาจากพระเจ้าที่จะมีความมุมมองที่แตกต่างจากโลกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจกับสิ่งของที่มองเห็นขอพระเจ้าอวยพรครับ